สอนได้เสื้อวงบัสแบบฟรีๆไปดูกัน ขั้นตอนแรก เราไปที่ Google เดี๋ยวเพิ่งนะทุกคนแชร์ ต่อไป เราก็ไปว่า เขียนคำว่าบัสเลย บัส โลโก้นะบัสโลโก้ แล้วกดไปที่อันนี้เลย แล้วทุกคนก็กดค้าง กดค้างไว้เลยนะ ดาวน์โหลดรูปภาพ มันไม่ต้องเช็คผ่านอะไรเลยนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้แปลว่า เราต้องดาวน์โหลดรูปภาพใหม่เพราะอันนั้นแปลว่าแชร์นะคะ แล้วเราก็ออกแล้วก็ไปดูได้เลยว่ามันมีไหม
ก็ประมาณ 1,000 บาท
นี่ไง มันมีแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ Roblox ที่ แล้วก็ไปทำเสื้อเลย มันไม่บอกไม่ได้ ทำไมมันค้างอ่ะ
Hola a todos, soy Luis Suárez. Hoy es un día para honrar el trabajo duro, la dedicación y el poder de la unidad.
แล้วทีนี้เราก็กดไป ที่สร้างฝัน
Deseo a todos los trabajadores de Tailandia y del mundo mucha fuerza y éxito. Feliz Día Internacional del Trabajo.
มันยังไม่โหลดเลย กดไปที่อวตารไอเทม แล้วก็กดท้ายสุดเลยนะอันที่สี่ แล้วก็กดอันนี้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อบอม
แล้วก็กดเลือกเสื้อเลยนะ
พาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวที่ Sonic Adventure Park นะครับเรา
แล้วเราก็ ใส่เสื้อ ใส่คำว่าบัตลงไปแล้วเราก็เขียนชื่อได้เลยว่าจะเอาชื่อไหนก็ได้แต่เราจะเขียนชื่อเขาว่า
นี่เลย สวน zipline นะคุณต่ายนะครับ มีหลากหลายผามากเลยนะ เดี๋ยวเราตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
BUS นะ
ใช่ค่ะ โอเค เราไปแต่งตัวกันเลยครับที่นี่นะครับเขามีแบบว่ามีหลากหลายให้เล่นนะครับ
บัส IS
เป็นไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นี่คือจะเป็น
แล้วก็กด
S กับ M นะครับ
สีน้ำเงิน
ใครอยากเล่นแบบไหนก็ได้ เด็กส่วนใหญ่ก็คือต้องสูง 120 ขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ เลื่อนไปดูด้านล่างถ้าเราอยากขายนะ
แล้วก็น้ำหนัก ไม่เกิน 120 กิโลเล่นได้พ่อบอมเล่นได้หมดเลย
เราก็แค่ กด ไปที่ตรงนี้เลย ถ้าเราไม่อยากขายไม่อยากให้คนอื่นเหมือนกันนะ เราก็ไม่ต้องกดเลย
เล่นได้หมดเลยถ้าสูง 120 อ่ะเล่นได้หมดเลย
ไปที่อวตารเลย แล้วเราจะมาสอนขายก่อนนะฟรีๆนี้
เกิน 100 120 แล้วไงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยตอนนี้นะครับเราแต่งตัวเสร็จแล้วดูแม่ปุ๋ยโอ้โห
ให้เรากดไปที่คำนี้ แล้วก็กดคำนี้ได้เลยแล้วก็กดคำนี้นะ
หนูแย้มหนูแย้มโชว์ห ใหม่แล้ว
แล้วทุกคนจะเป็นแค่ 2 Robux ก็ได้เอาเป็น0มันจะไม่ให้ขึ้นนะ
safety อย่างดีเลยนี่ของเด็กก็มีชุดเด็กของเด็กก็มีดูดิ นี่ของยิ้มแย้มโอ้ อารุงตุงลังมาก
เราต้องเอาเป็น2 Robux หรือ10 Robux ก็ดี
โอเค
แต่เราต้องเอาเป็น 10 Robux
นี่ของพ่อฟองก็อย่างนี้ 120 ขึ้นได้หมดเลยไม่เกิน120นะครับขึ้นได้หมดเลยเดี๋ยวเรารอนะครับเดี๋ยวพี่ๆเพราะ
แล้วกดนี่อีกทีแล้วก็กดโอเค
จะมีพี่ๆนะครับตามเราไปด้วย
ได้แล้วก็กดกากบาทเลย
จริงไหม รอ
แล้วก็กดไปที่อวตาร
เดินรับหนึ่งนะครับน้องเราจะใช้แค่ตัวนี้นะครับน้องตัวนี้
เดิน
ตัวนี้คือมันเป็น
กดไปที่ปรับแต่ง
ถ้าเป็นตัวอื่น
กดออกได้
ได้เสื้อวงบัสแล้วแต่อนุญาตให้ใช้เสื้อนี้นะ
นี่คือครับ
แย้มดูนะแย้มดู
นี่ห้ามใช้เสื้อนี้เด็ดขาด
น้องมันจะมีช่องว่าง
เพราะมันมีโลโก้นี้อยู่
อ๋อยิ้มแย้มเหมือนฮาร์เบอร์
นี่ให้ใช้อันนี้ห้ามใช้อันนี้ด้วย
มี safety หลายขั้นนะครับตอนนี้นะฮะอันนี้น้องได้ออกกัน
ไม่ค่อยสวยเลย เอาอันนี้ถึงจะเหมาะถ้าเห็นสีน้ำเงินนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะทุกคน
โอเค safety
มันน่ารักดี
ก็จะมีอย่าง
นี่ขนาดเรายังเป็นตัวแบบ น่ารักน่ารักเลยทุกคนอาจคิดว่าปีมันไม่ใช่สายฟรีแต่วันหน้าเราจะมาสอนหาชาไข่มุกนะ
นี่เป็น safety สำรอง safety สำรองเสร็จ safety หลักนะครับ